สวัสดีครับ เดี๋ยววันนี้ผมจะมาสอนวิธีการสตรีมเกมนะครับ แล้วก็อัดจอใน Streamlabs นะครับ ส่วนตัวแล้วเนี่ยผมมองว่า Streamlabs เนี่ยดีกว่า OBS มาก ๆ เลยนะครับ ตั้งแต่ผมใช้ Streamlabs มาเนี่ยผมไม่ได้ใช้ OBS เลย นอกจากการอัดคลิปคลิปนี้นะครับ ถ้ายังไงเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่าทำยังไง ให้ทุกคนทำการ Download Streamlabs มานะครับ แล้วก็กดติดตั้งได้เลย พอเราติดตั้งแล้วก็เปิดโปรแกรมแล้วนะครับ ถ้าเรามี OBS อยู่เนี่ย มันก็จะถามเราว่าจะ import ข้อมูลทั้งหมดเนี่ยมาจาก OBS ไหม ถ้าเราอยากได้ข้อมูลเหมือนกับ OBS ก็ให้ import setting เข้ามาได้เลยนะครับ ก็เดี๋ยวจะสอน setting ตั้งแต่แรกเลย มาถึงนะครับให้มากดที่รูปเฟืองนะครับ แล้วก็ทำการล็อกอิน ถ้าเกิดเราใช้แพลตฟอร์มไหนในการสตรีมหรือว่าใช้ในแพลตฟอร์มไหนในการอัดจอเนี่ย ก็สามารถเลือกแพลตฟอร์มนั้นนะครับ อีกเรื่องนึงที่จะเตือนไว้ครับ ก็คือถ้าเกิดเราใช้ Facebook เนี่ยเราไม่ได้เป็น Facebook Page นะครับ เป็น Facebook ส่วนตัวเราจะไม่สามารถสตรีมได้เต็มที่นะครับ อาจจะไม่มี Chat Box หรือว่าไม่มี Alert Box นะครับ ในกรณีนี้ผมจะใช้ YouTube นะครับ ก็ทำการล็อกอินอะไรอย่างนี้ให้เรียบร้อยนะครับ พอเราล็อกอินเข้ามาเสร็จแล้วเนี่ย ทางซ้ายตรงนี้นะครับ จะเรียกว่า Scene นะครับ ทางกลางตรงนี้จะเรียกว่า Source นะครับ มาถึงเนี่ยเดี๋ยวเรามาดูที่ Setting กันก่อนนะครับ ถ้าของใครมี Setting ของ OBS อยู่แล้วเนี่ย เราสามารถคลิกตรงนี้เพื่อ Import Setting ของ OBS เข้ามาได้นะครับ ไอหน้าแรกตรงนี้ผมจะไม่เปลี่ยนอะไรนะครับ ต่อมาในหัวข้อ Stream นะครับ ก็ให้ล็อกอิน YouTube หรือว่า Facebook ที่เรามีนะครับ ถ้าใครมี Twitch ก็สามารถ Connect ได้นะครับ ในตรงส่วนของ Output เนี่ย อันนี้ผมจะตั้งให้เป็น Advanced Mode นะครับ ตรง Streaming เนี่ย เราสามารถเลือก Audio Track ได้นะครับ อันนี้ผมจะเลือกเป็น Audio Audio Track หนึ่งนะครับ Encoder ถ้าใครมีการ์ดจอเนี่ย ตรงนี้ก็จะขึ้นมาว่าใช้ฮาร์ดแวร์ในการอัดนะครับ ถ้าของใครไม่มีการ์ดจอเนี่ย ก็จะต้องเลือกเป็นซอฟต์แวร์นะครับ แต่ว่า performance ของการใช้ซอฟต์แวร์อัดเนี่ย ก็จะไม่ดีเท่าการใช้การ์ดจอนะครับ ต่อมาตรง Rate Control ผมจะตั้งเป็น ซี คิว พี ยี่สิบ นะครับ Frame Rate เป็น ศูนย์ นะครับ Preset เนี่ยให้ตั้งเป็น Max Quality นะครับ แล้วก็ Profile เป็น High จี พี ยู ศูนย์ นะครับ แล้วก็ Max B Frames เป็น สอง คอมของแต่ละคนอาจจะไม่เหมือนกันนะครับ ก็ต้องดูว่าคอมของใครรับไหวแค่ไหนนะครับ ในส่วนของ Recording นะครับ ก็จะเป็นการอัด อันนี้ให้มาดูที่ Recording Path ตรงนี้ก่อนนะครับ ก็สามารถกำหนดได้นะครับว่าให้อัดแล้วไปเก็บไว้ที่ไหนนะครับ Recording Format เนี่ยผมจะตั้งเป็น เอ็ม พี สี่ นะครับ Audio Track เนี่ยเราสามารถตั้งได้นะครับว่าให้เราอัดเสียงส่วนไหนไว้แยกกันนะครับ ยกตัวอย่างเส้นเสียงของเกมเนี่ยอาจจะอัดไปอยู่ใน Audio Track หนึ่ง เสียงของเวลาที่เราพูดอาจจะอัดไปอยู่ใน Video Track ที่สองนะครับ อันนี้ก็จะมีประโยชน์มากเวลาที่เราอัดวิดีโอ แล้วก็เอาไปเข้าไว้ในโปรแกรมตัดต่อนะครับ ตรง Recording เนี่ยผมจะเลือกเป็น Hardware เหมือนเดิมนะครับ แล้วก็ตรงส่วนของ Rate Control ซี คิว Level Frame Rate เนี่ยก็จะเป็นเหมือน Streaming เลย ตั้งค่าตามนี้เลยก็ได้นะครับ ซี คิว พี ยี่สิบ Frame Rate ศูนย์ นะครับ Preset Max Quality Profile High จี พี ยู ศูนย์ นะครับ แล้วก็ Max B Frames เป็น สอง นะครับ ในส่วนของ Audio กับ Replay Buffer นะครับ ผมก็ตั้งไว้เหมือนเดิมนะครับ ไม่ได้ไปตั้งอะไรมัน อ่ะต่อมาให้ดูที่ Audio นะครับ ไอตรงส่วนของ Desktop Audio เนี่ยจะเป็นเสียงของเกม หรือว่าเป็นเสียงของคอมพิวเตอร์นะครับ ก็อันนี้ผมจะตั้งเป็น default นะครับ ต่อมาจะเป็น Mic Auxiliary Device นะครับ ก็อันนี้ผมจะตั้งเป็น ไมค์ของผมนะครับ ถ้าถ้าเลือก device ไม่ถูกต้องเนี่ย บางทีเสียงจะไม่ออกนะครับ ในส่วนของวิดีโอนะครับ อันนี้ผมจะเลือก resolution เป็นอันสูงสุดนะครับ ซึ่งก็เป็น resolution ของจอของผมนะครับ ทั้ง สอง อันเลยนะครับ ก็ให้เลือก resolution ที่สูงที่สุดนะครับ ถ้าต้องการอัดให้ได้ performance ที่ดีที่สุดนะครับ Downscale filter นะครับ เลือกเป็นไอตัวนี้นะครับ land cross land source สักอย่างนะครับ แล้วก็อันนี้เป็น common F P S นะครับ แล้วก็ common F P S value ก็เลือกเป็น หกสิบ frame per sec นะครับ ก็ส่วนที่เหลือนะครับ ก็จะเป็นฟังก์ชันเพิ่มเติมนะครับ ถ้ายังไงลองเข้ามาดูเองก็ได้นะครับ ผมไม่ได้ไปยุ่งอะไรกับมัน Theme เนี่ยตรง appearance นะครับ theme ก็เลือกเป็น night หรือ day ก็ได้นะครับ แล้วแต่คนชอบเลย ส่วนอีกส่วนหนึ่งที่อยากจะให้มาตั้งไว้ก็คือ in game overlay นะครับ เวลาที่เราสตรีมเนี่ยอยากจะให้แชทขึ้นหรือว่าอะไรพวกเนี้ยที่เราตั้งไว้นะครับ ขึ้นมาบนหน้าจอระหว่างที่เราเล่นเกมหรือเปล่า บางคนอาจจะชอบอ่านแชทไปด้วยระหว่างที่เล่นเกมนะครับ ก็สามารถมาตั้ง in game overlay ได้ หลังจากนั้นเนี่ยเราจะมาทำการเพิ่มซีนนะครับ ก็สามารถกดบวกเพื่อเพิ่มซีนได้ ผมจะตั้งชื่อ stream game นะครับ สมมติถ้าเราต้องการ stream เกมเนี่ย เราตั้งซีน stream เกมขึ้นมาแล้วนะครับ มาเลือกที่ source นะครับ source แรกของผมเนี่ย ผมจะเลือกเป็นหน้าจอของผมนะครับ Screen Capture นะครับ เราสามารถเลือก add source ได้นะครับ อันนี้จะเป็นหน้าของเกมผมนะครับ ก็เราจะเลือกแคปทั้งจอก็ได้ อันนี้หน้าจอผมมี สอง อันนะครับ ก็สกรีนหนึ่งสกรีนสอง หรือเราสามารถเลือกให้มันกด auto ก็ได้นะครับ ถ้าเรากด automatic เนี่ย เกมที่เรารันอยู่ใน full screen นะครับ มันก็จะถูกเลือกเองโดยอัตโนมัติ หรือถ้าเราจะต้องการเลือกทั้งจอเนี่ย เราสามารถกดสกรีนอย่างนี้ได้ มันก็จะทำการเลือกจอที่เราต้องการอัดได้นะครับ อันนี้ผมรันเกม Genshin Impact ไว้อยู่นะครับ ผมก็จะเลือกเป็นเกมแล้วกัน พอเราได้ตรงส่วนนี้ขึ้นมานะครับ ต่อมาเราจะเพิ่มกล้องนะครับ มาเพิ่ม source นะครับ แล้วก็เลือก Video Capture Device มันก็จะเป็นกล้องของเว็บแคมนะครับ ก็กด Add Source นะครับ แล้วก็ปรับกล้องมาในตำแหน่งที่มันจะไม่บังตัวเกมนะครับ ในกรณีที่เราต้องการเอาฉากหลังออกนะครับ เราอาจจะต้องมีฉากเขียวอยู่ข้างหลังนะครับ วิธีการเอาฉากเขียวออกนะครับ หลังจากที่เราเพิ่ม Video Capture Device นะครับ มาที่ Filter นะครับ Edit Filter หลังจากนั้นกดเพิ่ม Filter เป็น Chroma Key นะครับ เลือกสีเขียวนะครับ อาจจะเลือกเป็นสี custom ก็ได้นะ ถ้าฉากหลังเราไม่เขียวมากครับ แล้วก็ dropper เป็นด้านหลังนะครับ ถ้าภาพตัวเราหายไปเนี่ย ลองมาปรับตรง similarity นะครับ อันนี้อาจจะต้องใช้เวลาในการปรับนิดหน่อยนะ เพราะว่าของแต่ละคนอาจจะไม่เหมือนกันนะครับ ก็ปรับไปเรื่อยๆจนกว่าของเราจะไม่มี noise อะไรพวกนี้นะครับ ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับคนงบน้อยที่ไม่ได้มีฉากเขียวนะ อันนี้ผมก็อาจจะเป็นผ้าสีเขียวไว้เฉยๆนะครับ ก็พยายามหาทางปรับจนกว่ามันจะโอเคนะครับ แล้วก็แสงที่สะท้อนจากหน้าเราก็มีผลเหมือนกันนะครับ ต่อมานะครับเราจะเพิ่มเป็น Chat box นะครับกับ View count ก็มาที่ Source นะครับ เลื่อนลงมาหา Widget นะครับ ลองดูตรง Chat box นะครับ กด Chat box แล้วก็เพิ่ม Source นะครับ เราสามารถมาดับเบิลคลิกเพื่อดู Setting ของ Chat box ได้นะครับ ถ้าใครเก่งพวก เอช ที เอ็ม แอล ซี เอส เอส เนี่ยสามารถมาตั้งค่าได้ตรงนี้ได้เองเลยนะครับ เราสามารถเลือกธีมตรงนี้ได้นะครับ ก็มาดูว่าธีมไหนเนี่ยเราชอบแบบไหนนะครับ เราสามารถตั้ง chat delay ได้นะครับ ว่าเวลาที่คนพิมพ์เข้ามาเนี่ยต้องการให้รอกี่วินาทีนะครับ เพื่อกันการสแปมนะครับ อีกอย่างที่จะเพิ่มนะครับ ก็ผมจะเพิ่มเป็น viewer count นะครับ ก็ viewer count นี่จะจัดไว้ตรงเหนือ chat box แล้วกันนะครับ ในส่วนนี้เป็นของ YouTube นะครับ เพราะว่าผมได้ล็อกอินเป็น YouTube ไว้นะครับ ถ้าใครเป็นล็อกอิน Facebook ตรงนี้มันก็จะขึ้นไอคอนเป็น Facebook เองนะครับ กรณีของ viewer count เนี่ยก็ลองดับเบิลคลิกดูนะครับ ถ้าอยากจะให้มันนับของ Twitch หรือว่า Facebook ด้วยเนี่ยก็ลองคลิกดูตรงนี้นะครับ มันก็จะขึ้นมาข้างบนนี้นะครับ ต่อมานะครับเราสามารถตั้งได้ว่าเวลาที่มีคน donate เข้ามาหรือมีคน subscribe เนี่ยจะให้ขึ้นมาเป็น widget อะไรนะครับ ก็มาตั้ง alert box นะครับ ลองดับเบิลคลิกดูนะครับ ก็ในกรณีนี้ก็จะมีหลายแบบนะครับ เวลาที่คน subscribe เข้ามาต้องการให้เป็นภาพไหน อันนี้ผม customize ภาพไปแล้ว ก็สามารถเลื่อนลงมาดูได้นะครับไอ้ตรง media เนี่ยก็ไปก๊อปมาได้นะครับ ตรงหาหาไฟล์ zip เนี่ย แล้วก็ก๊อปลิงก์ตรงนี้ แล้วก็มาแปะตรงนี้ได้นะครับ เราสามารถทดสอบได้นะครับว่าเวลาที่มีคน subscribe เข้ามา หรือว่าเวลาที่มีคน donate เข้ามาเนี่ยจะเป็นยังไงนะครับ มาตรง test widget นะครับ แล้วก็ลองกดตรง subscriber นะครับ นี่ก็ถ้ามีคน subscribe เข้ามานะครับ ก็ให้มันขึ้นมาทางขวาตรงนี้แล้วกันนะครับ ถ้ามีคน donate ขึ้นมา ก็จะขึ้นตรงนี้นะครับต่อมานะครับ ก็ตรงนี้ปุ่มนี้ก็จะเป็นปุ่ม record นะครับ เวลาคลิกปุ๊บ มันก็จะอัดหน้าจอไปใน destination ที่เราได้ตั้งไว้นะครับ มันก็จะอยู่ใน recording pad ตรงนี้นะครับ แล้วก็ส่วนสุดท้ายนะครับ เป็นส่วนที่ผมชอบมากกว่าในของ OBS อีกก็คือสามารถกดคลิกแล้วก็ไลฟ์ได้เลยนะครับ ไม่ต้องมานั่งก๊อป stream key หรือว่าไม่ต้องมานั่งทำอะไรอย่างนี้นะครับ ถ้าเราต้องการเพิ่ม ไอ ดี มากกว่า หนึ่ง อันเนี่ยเราอาจจะต้องสมัคร Prime ของเขานะครับ แต่ในกรณีนี้ผมได้ต่อไว้กับ YouTube แล้ว ผมสามารถตั้ง title แล้วก็ตั้ง description อะไรอย่างเงี้ยตรงนี้ได้เลย แล้วก็เดี๋ยวผมจะลองไลฟ์ดูนะครับ ถ้าเกิดเราเรียบร้อยแล้วเนี่ย กดให้มันเป็น Public นะครับ เรากดเป็น Private เนี่ยเราอาจจะทดสอบแชทไม่ได้นะครับ พอเรากด Confirm and Go Live แล้วเนี่ย มันก็จะไปขึ้นไลฟ์ในช่องของเรานะครับ ก็แชทของใครก็ตามนะครับที่เข้ามาตรงเนี้ยก็มันก็จะขึ้นมาในแชทตรงนี้นะครับเดี๋ยวจะลองทดสอบดูนะครับ นี่ก็เป็นแชทของเรานะครับ เดี๋ยวผมจะ mute ไว้ก่อน เรามีใครพิมพ์อะไรมาเนี่ย กดลอง test นะครับ ทดสอบ อ่ะ อืมอ่าขึ้นแล้ว อันนี้อาจจะ อ่ะขึ้นแล้ว อันนี้ก็ต้องมาลองขยายดูนะครับว่าขนาดของฟอนต์เนี่ยจะเป็นเท่าไหร่นะครับ แล้วถ้ามีใคร subscribe ก็มันก็จะขึ้นมานะครับ จะจบ stream นะครับ เราก็อาจจะกด end stream ตรงนี้นะครับ มันก็จะหยุดไป แล้วถ้าใครมีปัญหากับ Streamlabs นะครับ สามารถมาที่ setting ตรงนี้ได้นะครับ กด upload diagnostic report นะครับ มันก็จะมีเลขของ ticket มาให้เรา พอเราได้เลข ticket มาแล้วเนี่ย เราก็ copy เลข ticket ตัวเนี้ยมาติดต่อใน community support นะครับ พอเราพิมพ์ไปเสร็จปุ๊บ เขาก็จะสามารถดูได้ว่าเครื่องของเราเป็นอะไรหรือว่ามีปัญหาอะไรนะครับสำหรับ Chat Box ที่ของบางคนไม่ขึ้นนะครับ อันนี้ผมมีปัญหากับมันมากเลยตอนแรก ก็อาจจะมาดูที่ General นะครับ แล้วก็กด Restart Streamlabs นะครับ หรือว่าลองมาดูที่ Get Support นะครับ กด Delete Cache and Restart นะครับ เพื่อทำการ Restart ใหม่ หรือว่าลองพยายาม Log in Log out ก่อนก็ได้ บางทีมันอาจจะมีปัญหาในด้านโปรแกรมนะครับ ก็สำหรับวันนี้ก็เท่านี้นะครับ วิธีการอัดจอแล้วก็สตรีมเกมใน Streamlabs นะครับ ถ้ายังไงฝากกดไลค์ให้เป็นกำลังใจด้วยนะครับ สวัสดีครับ